เรียกว่าได้กลายเป็นปัญหาที่เขย่าอุตสาหกรรมไปแทบจะทั่วทั้งโลกเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับปัญหาการขาดแคลนชิป ตั้งแต่ซัพพลายเออร์ด้านปิโตรเคมีนะครับไปถึงผู้ผลิตสินค้า Consumer Product และแน่นอนว่าบริษัทอย่าง Apple ก็โดนผลกระทบไปเต็มๆนะครับกับวิกฤต supply chain ในส่วนของชิปในครั้งนี้ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งเดียวนะครับที่ฉุดรั้งการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของ Apple แล้วหายนะครั้งนี้นะครับมันสร้างความสูญเสียให้กับ Apple มากน้อยเพียงใดนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Daily. Explore the world beyond tomorrow.
สำหรับพอดแคสต์ EP นี้สนับสนุนโดย Feel Good ผู้ช่วยมืออาชีพของธุรกิจออนไลน์ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.feelgood.co สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Daily นะครับ รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆ ที่มีความน่าสนใจนะครับสำหรับใน EP นี้มาว่ากันถึงเรื่องราวของปัญหา supply chain ของชิปนะครับและกำลังส่งผลอย่างมากต่อบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Apple เองนะครับ แน่นอนว่าปีที่แล้วนะครับ รายได้ของ Apple รวมถึงมูลค่าตลาดของบริษัท Apple เนี่ยพุ่งสูงขึ้นไปถึง 3 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าอุปกรณ์หลาย ๆ อย่างของ Apple เนี่ยก็ใช้ชิปเป็นหน่วยประมวลผลหลักในการผลิตสินค้าของพวกเขานะครับ ว่ากันว่ารายได้จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับชิปเนี่ยมีรายได้สูงถึง 6,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ รวมถึงปัญหาการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นะครับ มันได้เพิ่มความต้องการของสินค้าของ Apple มากมายนะครับ โดยเฉพาะ Mac หรือ iPad เองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยพฤติกรรมของมนุษย์เราเปลี่ยนไปนะครับ ใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้มากยิ่งขึ้น ทั้งที่ทำงานรวมถึงการใช้เพื่อความบันเทิงต่างๆ ซึ่งแน่นอนว่ามันส่งผลให้ Apple เนี่ยกลายเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลก ซึ่งรายงานจาก Financial Times เนี่ยได้กล่าวถึงเรื่องนี้นะครับ ที่ทิมคุกเนี่ยได้เอ่ยถึงปัญหาเรื่อง supply chain ของชิปนะครับทำให้ ส่งผลต่อบริษัท Apple ซึ่งคาดว่าจะมีมูลค่าสูงถึง 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวนะครับ แม้ทิมคุกเองเนี่ยจะวางแผนการผลิต just in time ปฏิวัติรูปแบบของ supply chain ทั้งหมดของ Apple จนสามารถก้าวมาเป็นบริษัทอันดับต้นๆของโลกได้นะครับ แต่ปัญหาเรื่องชิปนะครับก็ทำให้พวกเขาพบกับปัญหาใหญ่เพราะอุปกรณ์ส่วนใหญ่ของพวกเขาเนี่ยก็ต้องใช้ชิปในการผลิต โดยนักวิเคราะห์จาก Bloom International นะครับที่เป็นแพลตฟอร์มสำหรับการวิเคราะห์ supply chain ของบริษัทแบบ end to end นะครับซึ่งบริษัทดังกล่าวเนี่ยได้ระบุถึง Apple นะครับว่าจะเผชิญปัญหาหลัก 2 ประการนั่นก็คือความล่าช้าด้านโลจิสติกที่ยังไม่ดีขึ้นนะครับรวมถึงเรื่องของการขาดแคลนชิปเซมิคอนดักเตอร์ที่อาจจะต้องใช้เวลาหลายเดือน ซึ่งเผลอๆเนี่ยอาจจะใช้เวลาเป็นปีเลยด้วยซ้ำนะครับความน่าสนใจนะครับตอนนี้หลายๆธุรกิจเนี่ยต่างต้องการชิปแทบจะทั้งหมดนะครับไล่มาในทุกๆอุตสาหกรรมนะครับทั้งรถยนต์เองก็ใช้ชิปในการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าขับเคลื่อนแบบอัตโนมัติเป็นหลักนะครับนั่นส่งผลให้ Tesla เองก็เจอปัญหานี้นะครับความต้องการชิปเนี่ยเพิ่มขึ้น 17% ในปี 2021 ที่ผ่านมาซึ่งแน่นอนว่าบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยต่างแย่งชิปกันจำนวนมหาศาลนะครับในหลายๆอุตสาหกรรมด้วยการเติบโตของหลายๆเทคโนโลยีนะครับไม่ว่าจะเป็น IoT หรือ Cloud Computing เองนะครับบริษัทยักษ์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็น Microsoft Amazon Alphabet ก็ใช้จำนวนชิปประมวลผลจำนวนมากนะครับในการสร้าง Data Center ต่างๆที่มีอยู่กระจายไปทั่วโลกนะครับซึ่งต้องใช้ชิปในการขับเคลื่อนศูนย์ข้อมูลขนาดใหญ่เหล่านี้ซึ่งก็เรียกได้ว่าบริษัทยักษ์ใหญ่ต่างๆเหล่านี้นะครับต้องประเมินการผลิตกันใหม่เลยทีเดียวนะครับจากปัญหาชิปเหล่านี้ Apple เองเนี่ยก็มีหลายโมดูลนะครับโมดูลกล้องดิจิตอลเองหรือส่วนประกอบต่างๆของอุปกรณ์ทั้งหลาย iPad iPhone หรือ Mac เองนะครับที่ต้องใช้ตัวชิปประมวลผลแทบจะทั้งสิ้นแต่ผลกระทบก็คงยังไม่เห็นผลชัดเจนในไตรมาสล่าสุดที่ผ่านมานะครับซึ่งนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่ารายรับของ Apple เนี่ยจะเพิ่มขึ้น 6.5% เป็น 119,000 ล้านดอลลาร์ในช่วง 3 เดือนสุดท้ายของปี 2021 นะครับ โดยคาดว่า iPhone เนี่ยจะทำรายได้อยู่ที่ประมาณ 67,400 ล้านดอลลาร์นะครับ เพิ่มขึ้น 8% แต่ก็น่าสนใจนะครับบริษัทอย่าง Apple เองเนี่ยถึงแม้จะมีปัญหาเรื่องขาดแคลนชิปรวมถึงการผลิตฮาร์ดแวร์แต่พวกเขาสามารถชดเชยได้ด้วยธุรกิจบริการนะครับที่ตอนนี้ต้องบอกว่าเติบโตอย่างรวดเร็วมากๆกลุ่มธุรกิจนี้เนี่ยมีอัตรากำไรขั้นต้นมากกว่า 70% มีลูกค้ามากกว่า 745 ล้านรายนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของเกมพื้นที่จัดเก็บข้อมูลอย่าง iCloud นะครับหรือการรับประกัน Apple Care ซึ่งน่าสนใจนะครับว่ากลุ่มด้านบริการเนี่ยสามารถสร้างรายได้ให้กับ Apple สูงถึง 68,400 ล้านดอลลาร์นะครับในไตรมาสก่อนหน้านี้ซึ่งทางนักวิเคราะห์เนี่ยก็คาดว่าจะเพิ่มขึ้นอีก 19% นะครับในไตรมาสที่จะเปิดเผยเร็วๆนี้แต่ก็ต้องบอกว่าปัญหานี้เนี่ย Apple เองก็มีข้อได้เปรียบบริษัทอื่นๆในอุตสาหกรรมอื่นๆอย่างมากมายนะครับเพราะว่า Apple เองเนี่ยมีส่วนประกอบที่สามารถปรับแต่งได้มากมายสำหรับ iPhone Mac หรือ Apple Watch หรือสินค้าอื่นๆนะครับ Apple สามารถล็อกความสามารถของซัพพลายเออร์เพื่อผลิตชิ้นส่วนเหล่านั้นได้ทันเวลาโดยมีความล่าช้าน้อยกว่าบริษัทอื่นๆซึ่ง Apple มีจุดนี้นะครับที่เป็นข้อได้เปรียบสูงสุดและเราจะเห็นได้ว่าปัญหาเรื่องชิปนะครับก็ทำให้ส่งผลต่อนักลงทุนที่ทำการเทขายหุ้นทางด้านเทคโนโลยีนะครับทั้งเรื่องกลัวเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยรวมถึงปัญหาเรื่องชิปเองนะครับที่อาจจะส่งผลต่อรายได้ในอนาคตของบริษัทเทคโนโลยีเหล่านี้ รวมถึงตัวแปรที่สำคัญอย่างไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์โอไมครอนนะครับที่เรียกได้ว่าในอเมริกาเนี่ยผลกระทบค่อนข้างหนักนะครับมีการปิดร้านค้าปลีกบางแห่งแต่ก็ต้องบอกว่าหลายๆธุรกิจเทคโนโลยีก็เน้นไปที่ทางออนไลน์เป็นหลักนะครับมีการขายสินค้าของพวกเขาผ่านออนไลน์โดยเฉพาะบริษัทอย่าง Apple เองนะครับก็มีข้อได้เปรียบอยู่อย่างมากนะครับกับธุรกิจโดยเฉพาะการซื้อขายผ่านออนไลน์อย่าง Apple Store ที่มีออนไลน์อยู่ทั่วโลกนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับปัญหาชิปที่ถือว่าเป็นปัญหาที่ยืดเยื้อมากว่าเป็นปีแล้วนะครับซึ่งแน่นอนว่าในปีที่แล้วเนี่ยอาจจะไม่ส่งผลมากนักแต่ในปีนี้เนี่ยน่าจะส่งผลต่อหลากหลายธุรกิจนะครับแม้กระทั่ง Apple เองซึ่งคาดว่าตัวเลขที่ส่งผลกระทบกับพวกเขาเนี่ยอาจจะสูงถึง 10,000 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวเราก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับว่าปัญหานี้เนี่ยจะได้รับการแก้ไขให้หมดไปได้เมื่อไหร่นะครับเพราะว่าตอนนี้ต้องเรียกได้ว่าแทบจะทุกๆอุตสาหกรรมนะครับชิปคือความต้องการลำดับต้นๆของพวกเขาไปเสียแล้วนั่นเองครับผม Podcast EP นี้สนับสนุนโดย Feel Good ผู้ช่วยมืออาชีพของธุรกิจออนไลน์ที่จะทำให้ชีวิตง่ายและสะดวกสบายขึ้นกว่าเดิมโดยฟีเจอร์ทั้งหมดออกแบบมาเพื่อ support การทำงานของธุรกิจออนไลน์อย่างแท้จริงให้ทุกธุรกิจสามารถทำกำไรและสามารถขยายธุรกิจให้เติบโตได้ตามที่ต้องการอย่างไร้กังวลร้านค้าที่ยังประสบปัญหาคอยฉุดยอดขายและโอกาสเติบโตให้ดิ่งเหวสามารถติดต่อให้ Feel Good เข้าไปเป็นผู้ช่วยธุรกิจของคุณได้ที่ www.feelgoods.co สมัครตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายนะครับอัปเดตกิจกรรมและข่าวสารได้ที่ facebook.com/feelgoods.co หรือโทรไปที่ 02-114-6800 กด 1 สำหรับเรื่องราวของบริษัท Apple กับปัญหาชิปนะครับใน EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวข่าวสารวงการธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจนะครับที่ผมจะมาเล่าให้ฟังผ่านรายการ Geek Daily ก็สามารถติดตามกันได้ทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆแบบแค่ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ